อ๋อพี่เขาให้แฟนเขาโทรมาบอกเนาะ ไหลสะใจ
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆฝากติดตาม แฟนเพจหน่อยนะครับ กานชาวนาพา Seed x หนึ่งนะครับ ขอบคุณครับผม
ปิดเครื่องนะปิดเลย บ่ายโมง
ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะฮะนี่สี่เก้าครับข้าวปลูก นี่ ก็โรงงานสองคันนะครับผม ก็วันนี้นะครับรถจากบอมทำเสร็จ มาเทส ใบตีฟางใหม่ใบงอปลายสี่นิ้ว ยังไม่รู้จะหมุนหรือจ่าผมเพิ่งมายังไม่เห็นฟางออกเขาออกแรงหรือเปล่าก็ไม่รู้ อุ้ย พอได้แกง โอเคมาแล้ว ว้า เราเลือก โหแป๊บเดียวจะเต็มแล้ว ก็เต็มแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอ รอรถพ่วงมา อันนี้จอดรอก่อนพอใช้เป็นใบตีฟางที่งอปลายสี่นิ้วไปฟางวิ่งล่างครับ แต่ออกแรง แล้วก็เบาถามจ่าบอมแล้วเบาไหมจ่าบอมบอกว่าเบากว่าเก่าแล้วก็ ไม่มีลั่น ดูแล้วออกฟิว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 ออกมาเลยถือว่าใช้ดีของตะลือก็ เหมือนกับของจ่าบอมมีของผมคนเดียวที่ไม่เหมือนใครแต่ผมเอ็นใบเอาอันนี้ไม่ได้เอ็น ก็เนี่ยครับเป็นแนวทาง ดีก็คือดีครับ ไม่ต้องมาห่วงกันไม่ต้องอะไรอยากให้ได้ดีเหมือนกันหมดเลย ไม่ดีก็คือไม่ดี ตะลือก็โผล่แล้วครับ อ่า เดี๋ยวเราก็จะเก็บตัวอย่างเข้าให้เขาใส่ถุงหิ้วเอาไว้ให้แล้วเขาก็จะไปบดดู จะดูความชื้นดูเม็ดแดงว่าปนเยอะไหม แล้วก็จะตีราคาเขาจะซื้อบวกจากโรงสีไปอีกเกียร์ละหนึ่งพันบาทนะครับ ก็ตีได้ว่าเป็นค่าดำไป อ๋อเป็นเชื้อราเลยฮะชุดนี้ข้าวชุดหลังๆรู้สึกจะเป็นเยอะครับไอ้ปลายใบไม่ไหม้เนี่ย อ่าของตะลือก็เนียน ตบเบาอยู่ ผมไม่รู้เลยว่ามันยังไงแต่ความคิดผมคิดว่าเกษตรเราเนี่ยรถมันจะหนักจะคล่องจะลื่นเนี่ยมันอยู่ที่ตูดกับปาก ปากกินดี ตูดดี มันก็ไม่หนักมันก็ไม่ลั่นน่ะ นี่ครับจับหมดเต็มมาแล้ว ก็โอเคครับ เอ๊ะนูนหกล้อมาแล้วเข้าไม่ได้ครับติดต้นงิ้วติดกิ่งงิ้วใหญ่ ก็เกรงใจเจ้าข้างด้วยเขาก็เกี่ยวเต็มล้ออยู่สองอุ้มอะรถพี่หนุ่ยนะครับ เดี๋ยวมาวุ่นวายกับเราแล้วเนี่ยหกล้อเขาอยู่ข้างในไงเขาเลยเทไม่ได้ไงเดี๋ยวเราเดินไปส่งนอกดีกว่า ไวทั้งคู่ มานะครับ เดี๋ยวนะ มาแล้วมาเลยพี่ตรงเลยลายไฟด้วยสามร้อยหก นี้หน่อยพี่ ไปอีกพี่ตรงมาเลย เออยกหน่อยเขามองไม่เห็นกิ่งไม้มันบังเนี่ย นั่นแหละมาเลยมาเลยพี่มาเลย โอ้ยเอารอให้โลละไปหมดครับวันนี้เอาจัดไป โอ้ย เอ๊ะอุ้มแรกครับ นี่ครับ
เอาก็ขาดมาถึงก็เลยไม่ต้องแบบร้าน
สวยอยู่เนี่ย วิบเลยน้ำหนักก็ดีอยู่นะ สี่เก้าตัวใหม่เขาว่า ใหม่เกี้ยว
เอาใหม่ก็ไม่เอา
เขาว่างั้นน่ะ
ก็เวียนแย่หมดเลยนะ
ฝุ่นฟุ้งเลยครับ ไปครับลุยต่อ ก็จะลือเดินสวนออกไปนะฮะนู่นอยู่นู่น ข้าวมีเป็นเชื้อราบ้างนะเนี่ย อดไม่ได้ครับ อืม แม่ข้าวนี่เหลือง เหลืองที่จังเลยครับ นี่ครับดูไหล ไหลแบบสุดยอดเลยครับผม ปึ้ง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 เลย นี่ขนาดน้ำท่วมมะเนี่ยชุดเดียวนู่นน่ะน้ำผมอยู่ตรงนู้นน่ะที่โดนน้ำท่วมไปด้วยกันน่ะแต่ของนาราก็ครึ่งต้นเนี่ย ยังได้ขนาดนี้ก็โอ้โหสุดยอด ไหลดีจริงๆ นี่ครับ แทบไม่มีเม็ดเขียวเลยไม่ต้องติความชื้น ไม่ต้องพูดถึงแห้งแกะ สวยสะอาด นี่ครับวิบเลย ยังไม่พอรอบเลยนะ แค่เกี่ยวหัวนู้นมานี่มาลงมาตรงเนี้ยก็ได้จะเป็นเกียร์แล้วเนี่ยดูดิ นี่ครับดูไหล แน่นเลยฮะบาง ว่าไหลดีจริงๆครับ ไหลท่อแทบแตกเลยครับผม แต่ต้องถามนารานว่าอายุกี่วัน พอสองรอบเต็มนะครับ แล้วเดินดูดๆหน่อย นุบๆหน่อยเนี่ยฮะเดินแบบยุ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 บอย่างนี้ ก็จะกินกำลังหน่อยแหละ เนี่ยไหลโอ้โห ระดับหนังแบบครับเนี่ยสวยจัด นนตะลือเทสแต่ละนนเดินสวนมาพอดี วันนี้มันเป็นเด็กโกยอ๋อตะลือเปลี่ยนเป็นโอเกี่ยว ให้โอเกี่ยว แสดงว่าตะลือจะไปกินข้าวนะฮะ ดูไหลดีครับ โคตรดีเลยครับผม มันสวยจริงๆนะข้าวเขาเนี่ย นู่นครับทีมงานพี่หนุ่ยเกี่ยวอยู่นู่นสองคัน เราไปครับให้จ่าบอมไปเท อุ้มที่สามนะครับ ฝนครึ้มมาอีกแล้วเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยลงเม็ดปิ๊บๆอยู่ อ๋อโอเคครับจ่าบอมเทมาแล้ว เนี่ยเดินสวนกันไปสวนมานู่นโอเต็มมาอีกนะสองรอบอะเต็มสองรอบสองรอบโผล่สองรอบโผล่ สุดจัด เดี๋ยวรอนารานมาจะถามว่า กี่วันวันปุ๋ยไปกี่ลูกแกไปเอาข้าวเดี๋ยวเราเปลี่ยนหนวดใหม่ให้จ่าบอมด้วยแล้วทำคันชักเงียบด้วย เป็น roller คันแยกไง โอ้ไปนู่นละ เราก็เป็นทรงเนี่ยทรงโค้งเนี่ยครับ เปลี่ยนแล้วนี่เป็นนี่ใส่เป็นอย่างนี้มา โอ้มันไปโฟกัสตรงนั้นเนี่ยแหละครับ ก็จะเงียบกว่าเก่าไม่กุกกักอันเก่าเป็นลูกปืน แล้วก็ยังเหลือไม่ใช่น้อยนะครับอันนี้อุ้มที่สี่ น่าจะอยู่อีกสี่อุ้มเนี่ยน่าจะได้ แปดอุ้ม อันนี้คืออุ้มที่สี่ ต้องเก็บร่มนะที่แรกกลางร่มมาคิดว่ารถเข้ามาได้แต่ติดต้นไม้เนาะก็เลยต้องกางร่มเดินส่งมาติดไง ไปครับอุ้มที่สี่
โอ้โหเรื่องเยอะ
วันปุ๋ยไปกี่ที่ถามมา
หาสอง
วันปุ๋ยไปกี่ลูก
สอง สิบ
นี่แบกแน่
จานนี้เจ็ด
นี่นี่คนเมื่อวาน
สี่สิบหก
สิบหกลูก เหรอกี่วันเนี่ยนรันเนี่ยเกี่ยว
อืม
อายุกี่วันเนี่ย
ร้อยวัน
ฮะ
ถ้าสามเบ็ดด้วยก็ร้อยสามวัน
ร้อยสามวันข้าวนาดำ สี่เก้าใหม่เหรอ
ข้าวนาดำแต่เกี่ยวแล้วไม่ดำ
แม่ เอากินข้าวเถอะ
เดี๋ยวปากแตกนะ
เฮ้ยกินเถอะ
นะ
พูดไม่เพราะไม่ต้องกินนะ
เอาพูดเพราะเอาแล้วเกี่ยวมันดำไหมเล่าอ่า
ในถุงนี้อะไรเปิดยังอ่ะ
เข้าใจ
เนี่ยกินข้าวด้วยกันเร็ว
เอาเถอะเอาเถอะ
โน่นชวนในคนที่เขาดูนี่นี่นี่ นี่วันนี้เขาเลี้ยงดีเขาปลื้ม
อืมปลื้มไง
ป๋า
เกือบสี่สิบตันนะวันเนี้ย
นะ เฮ้ยเฮ้ย
แต่ไปได้ไม่หมดนะ
อันไหนที่เราไม่กินจะไป
เต็มนะครับคุ้มที่ห้า มาครับไปเดี๋ยวเราขึ้นไปบนรถพี่โอกันบ้าง รถตะลือ คันที่ตะลือขับนะฮะ รับพี่หน่อย ไอ้หนูอะ รับด้วยมันเละ ร้อยสามวันครับ นาดำ นี่อย่างก็มีรีบบ้างนะอันนี้ทางในในนะครับแต่ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเค ไหลสะใจ อ้าว ฝนตกครับคุณเพื่อนดู เบาะลายลงเม็ดว่าแล้วร่นร่นขาวไปเลย ยูฮู แจ๋วเลย มีงานทำทุกวัน ไงล่ะ ไปเลยยกไปเลยโอ้ ได้ไหม ติดนี่
ยกได้ปะ
เดี๋ยว สายอะไรวะ นี่ต้องอ้อมไปเนี่ย เอา
เชือกเปล่าติดเชือกเปล่า
เชือกอะไรของเขาวะโอ้ยนี่พวกมัดอยู่กันนี่ ไป
หัวไม่อยู่
เออหยุดแล้วปาดไปแล้วอ่ะ
หายไปแล้ว
เอาไปเถอะกลางไปแล้วกลางไปเลย เผื่อมาอีก เดี๋ยวตอนจะไปเทข้าวค่อยกะค่อยหุบ อืม อืม
อ่ะไม่มีฝนไปแหละ
เออ เหมือนแก้กับปาดออกไปนู่นนะมั้งเอาไปเลยเกี่ยวเหอะ ไอ้เนี่ยก็ตกเปียกเลยก็กลางเองก็เห็นมาข่าวกุเลยก็ใครจะรู้อ่ะ กลางไปแล้วไป เหมือนแกล้งนะ เอาเรื่องเออแล้วฝั่งนู้นจะเกี่ยวได้แล้วนะ อีกแปลงหนึ่งอ่ะ ฝนไปฝั่งนู้นอ่ะ
ได้ แต่วันไหนแค่นั้น
ใช่ เราต้องมีไปต่อเนี่ยของเขานี่แหละแต่อีกแปลงหนึ่งอะฝั่งนู้นอ่ะแล้วฝนไปทางนั้นน่ะ นี่ครับ โอ้ยเต็มจอดเก็บอุ้มก่อน เอ้ยเก็บร่ม อีกอุ้มหนึ่งก็ไม่น่าจะหมดนะฮะนะ เฮ้ยเดี๋ยวข้าวไหลลงไปอะ ลืมแหวก หัวท้าย เหมือนมาแกล้งอ่ะก็มาอกอกอกเลยตรงนู้นอ่ะขาวมาเลยอ่ะ มาเลยลืมมาเก็บเลย เร็ว
เก็บยังไงแล้วโอ้ตาย
แกะยังไงไม่เก็บอย่างนั้นไง
เออ
ฮะ
รถใครใครเก็บเองเลย เหมือนแกล้ง
อุ้มได้นะพี่การ
ฮะ
สองอุ้มได้ไหม
ได้
อุ้มนี้ไม่หมดหรอกนะที่เกี่ยวอยู่กี่อุ้มแล้ววะเนี่ย
ไม่หมด เนี่ยอุ้มที่หกเนี่ย
หกอนุเจ็ดอุ้มเต็มเต็มแปด
แปดอุ้มเต็มจะหมดเปล่าแปดแล้ว
แปดน่าจะหมด
โอ้ยมันบานปลายรู้ไหมนะ
ไหนเอา
ข้าวอ่ะ
ไม่รู้ดิเดี๋ยวรู้เรื่องเฮ้ย
หาบานปลาย
เอา
โอ้ แหมข้างนู้นก็ไม่ช่วยมั่งเลยน้ำใจ
อืม
อืม
เฮ้ย
ไปอย่าลืมไม่ไปข้างนู้นนะ
อุ้ย
น่ะ
อืม
ก็ข้างนู้นก็มีที่ตาย ตายเลย
แต่รถเขามีแต่ข้างเนี้ยก็ไม่ไม่เคยมีกับเขาอ่ะข้างรถคัน
อืม
เอ้ย
นู้นอ่ะ
มันไม่เกี่ยวอะ
ไปเทข้าวเลย
ขึ้นได้ทุกคันดิ
แหมข้าวสวยจริงเนี่ย
ขึ้น
เนาะ
อ่าแล้วจะไปไหนอ่ะ
ลง
ไปเกาหลี
อ่า ยังไม่ทันจะเสร็จเลย
<laughs> เดี๋ยว ใส่ได้แค่อีกครึ่งอุ้มแล้วฮะ อ่าข้าวสวยจริงๆ เดี๋ยวพี่เขาถอยลูกพ่วงลงมาให้ครับ ว้าวแค่นี้ นะครับมาแล้ว เหนื่อยเลยวิ่งมาดูรถให้พี่เขา แต่จริงๆไม่ต้องดูหรอกเราจะมาถ่ายพี่เขาแหละรถเขาหล่อ <laughs> รถอยู่บางกระทุ่มนี่เองครับ อ่ะ สบาย โคตรเท่อะ แหมเลื่อนแล้วเราเกี่ยวหัวเพ้นลายอย่างงี้เนาะหล่อจัด อืมขึ้นแบบไม่คานามือ เราดูพี่เขาถอยเข้า กุ้ง เราไม่ต้องไปบอกเขาแล้วครับ เขาไปแล้ว จบโก้อ่า พี่เขาใส่สาย นะครับเดี๋ยวเขาน่าจะให้แฟนเขาบอกอะเราไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องอะไม่เป็นนะ หลบรถอย่างเดียวเราอะ เอาแล้วพี่เขาวาดหัวแล้วครับฟ้าบ รถหล่อจริงๆลายไฟอะ พี่เขาแทงแล้ว ทีเดียวจบ นะครับพี่เขาโยกหน้าทีนึง เอาแล้วโว้ย รถติดเต็มเลยครับผมไม่กล้าหันไปมองนะ <laughs> เอ้ยพี่เขายกมือขอโทษขออภัยที่ทำให้เสียเวลา ก็มันจำเป็นจริงๆเลยครับ โอ้ยาวจริง อ๋อพี่เขาให้แฟนเขาโทรมาบอกเนาะ พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาถอยลงมาตรงเนี้ยเดี๋ยวไปบิดหินเขาเดี๋ยวเขากลัวมีเรามีปัญหากับน่ะบ้านเนี้ย โอเคก็ช่วยๆกันไปอะครับ ถ้าตรงไหนเข้าไม่ได้จริงๆผมก็ไม่เข้าแล้วฮะมันก็เสียเวลาผมด้วยไง ตรงไหนเข้าได้ก็เข้าเข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้าผมก็เดินส่งให้ ดูครับเต็มอีกแล้วครับนู่นเต็มแปะเลยนะนัน อุ้มที่เจ็ด แล้วเจ็ดอุ้มเต็มเต็มอ่ะแบบเกียร์เต็มเต็มอ่ะ เดี๋ยวตะลือเข้าไปเก็บ เดี๋ยวโทรสอบถามราคานาลานว่าเจ๊ตุ้มตีราคาให้เท่าไหร่อะไรยังไงได้ทั้งหมดกี่เกียร์นามันเท่าไหร่นะสามสิบเท่าไหร่ไร่นี่แหละ แปลงนี้สิบแปดแปลงนู้นสิบเก้าเดี๋ยวเป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับ รถพ่วงนี่จุได้แค่สามสิบตันมั้ง ทั้งหมดอะทั้งแม่ลูกอะนะน้ำหนักรวมทั้งหมดอะ เห็นพี่เขาว่างั้นนะผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเกิดเกินถ้าเกินสามสิบเกวียนก็ต้องให้โรงเรียนมาใส่ไปขายเป็นข้าวปกติไปเพราะเกินพ่วงอะไรครับ ข้าวนี่พี่เห็นเขาว่าส่งสุพรรณมั้ง มาครับอุ้มที่แปด จะหมดไม่หมด เต็มที่อ่ะ เต็มแปะ โอ้คิดแค่อุ้มมาคิดแบบต่ำๆไว้แค่สองเกียนยี่สิบนะ แปดอุ้ม โอ้รอยกไปแล้ว โอ้ไปเกียร์เลย หมดเว้ยหมดเว้ยจะไม่หมดกับไอ้เกาะนี้แหละสุดท้ายเกาะนี้ดีสุดเลยนะโอ้แหกอุ้มแล้ว โอ้ เดินนี่ต้องค่อยๆย่องไปเลยนะเนี่ย แปดอุ้ม นาร้านบอกโอ้โหได้ขนาดนี้สุดยอด พอน้ำท่วมมาด้วยตอนนั้นน่ะ เดี๋ยวที่ของโรงเรียนก็โดนน้ำท่วมมานะนู่นน่ะของผมนู่นน่ะ แล้วก็นาราเนี่ยเอาปุ๋ยมานอนนาจะเป็นอาทิตย์เลยก็น้ำมันท่วมมาหว่านไม่ได้อะ หว่านปุ๋ยยืดไปอะหว่านปุ๋ยล่าไปอีกเนี่ยได้ขนาดนี้สุดยอด ก็ถ้าตีแค่สองเกียนยี่สิบแปดอุ้มก็จะได้สิบเจ็ดกว่า แต่น้ำหนักมันน่าจะกว่านั้นนะมันแปะเลยเราตีแค่ต่ำๆไว้ไงแต่ไร่ละเกียนนั้นได้ครับน่าจะได้เลยแหละ นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ก็โอเคครับ ก็โอเคครับเทสเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อ่ะพี่เอาขึ้นแล้วฮะ เดี๋ยวไปอีกแปลงหนึ่งแล้วเป็นอีกพีหนึ่งนะอีก อี พี หนึ่งแปลงอีกแปลงหนึ่งอ่าเท่าไหร่นะสิบเก้าไร่ มาเลยพี่ มาแล้วแหมเท่โคตรเลยอูซุนชัย ครับชิวๆเนิบๆเชิบๆ ไม่พอมือ ก็โอเคครับยังไงเจอใหม่คลิปหน้านะฮะเรียบร้อยครับผม ไป